สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง Channel Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader นะ วันนี้เบนก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ดวงทั่วไปของชาวธาตุไฟนะคะ ในเดือนกรกฎาคม ซึ่ง ลัคนาราศีของธาตุไฟก็จะมีราศีเมษ สิงห์แล้วก็ธนูนะคะ Aries Leo Sagittarius นะ ซึ่งการดูเนี่ยก็จะเป็นของศาสตร์ตะวันตกเบนได้ใส่ลงไปแล้วล่ะว่าช่วงวันเกิดเดือนเกิดของใครที่ตกอยู่ในช่วงของราศีลัคนาราศีนี้นะคะ ตามศาสตร์นี้ และทุกคนที่จะดูก็คือดาวจันทร์ดาวศุกร์ ลัคนาราศีดูได้หมดเลยนะ แล้วการดูเนี่ยก็จะเป็นดูแบบทั่วไปนะคะ general reading เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะเราไม่ได้ดูเจาะจงกับใครเป็นพิเศษ ความแม่นยำความถูกต้องอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหรือมันไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรที่ไม่ดีหรือคุณคิดว่ามันไม่ใช่ตัวคุณน่ะ คุณก็ไม่ต้องสนใจนะคะ คุณก็ปล่อยไปหรือว่าไปดูธาตุอื่นราศีอื่นนะ ที่มันอาจจะตรงกับตัวคุณนะคะ อะไรที่ดีก็รับไว้ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยมันไปนะ โอเคค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ การดูแบบนี้ ความรู้สึกบทบาทหรือโรต่างๆ คุณและเขาอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ อาจจะไม่ใช่ตัวคุณ อาจจะเป็นตัวเขา หรืออาจจะเป็นแค่พลังงานรอบๆตัวคุณนะ แล้วก็ไพ่ก็ ชายหรือหญิงขึ้นมาก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นคุณนะคะ มันคือพลังงานของไพ่นะ โอเคค่ะ งั้นเบนขอเริ่มเลยนะ เบนจะขอดูนิดนึงค่ะว่า ในช่วงที่ผ่านมาชาวธาตุไฟนะคะ มีความรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์กับคนที่คุณคิดอยู่ กับคนที่คุณคิดถึงอยู่ คุณมีอะไรผ่านมาบ้างในอดีตนี้ ในอดีตนี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเป็นยังไงคะ หนึ่งนะ Wheel of Fortune 8 เหรียญ The Lovers Strength 9 ดาบ ข้างใต้จะเป็นอันนี้นะคะ เป็น 8 ถ้วย โอเค เบนมองว่า คุณมีความรัก ค่อนข้างที่จะ คือเหมือนคุณ เหมือนมันมีอะไร เหมือนมันมีการเปลี่ยนแปลง เหมือนมันมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างเกิดขึ้น คุณอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้ค่ะ กับคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะ แต่ว่าเหมือนมัน คือเขามีความรักให้กับคุณนะ แล้วคุณก็มีความรักนี้ให้กับเขา แต่ว่าความสัมพันธ์นี้ดูมันจะแบบ toxic อะ ดูมันไม่ค่อยโอเค เหมือนมันมีความลุ่มหลงหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า นะแล้วตัวคุณเองมันเลยทำให้ตัวคุณเองอ่ะค่อนข้างคิดมากว่าเอ๊ะ มันคืออะไรนะกับสิ่งที่ฉันกำลัง ทำงาน work ให้มันแบบว่าให้มันไปได้ดีอ่ะคุณยังมีความไม่แน่ใจแต่ถามว่าคุณเจอความรักแล้วไหมคุณเจออยู่แต่แค่รู้สึกว่ามัน toxic แล้วตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์นี้นะคะ พยายามควบคุมความรู้สึกอะไรของตัวเองเพราะว่าณตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะคิดมากอยากจะไปต่อไหมอยากจะไปต่ออยากจะให้มันเดินหน้าต่อไปนะ นะคะ ค่อนข้างที่จะ toxic เลยทีเดียวเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าคุณ หลงเขามากกว่าเขาหลงคุณหรือเขาหลงคุณมากกว่าหลงเขาหรืออะไรเงี้ยมันสลับสับเปลี่ยนกันได้นะ โอเคค่ะ แล้วเหมือน พอไพ่ตัวนี้ขึ้นมาก็เหมือนแบบเหมือนคุณมีความรู้สึกที่อยากจะเดินจากมันออกมาด้วยอะ เพราะว่าความ toxic ตรงเนี้ยแล้วความคิดมากของคุณอันเนี้ยมันทำให้คุณแบบเอ้ยหรือว่าเราจะเดินออกมาจากตรงนี้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอดูนิดนึงค่ะว่าคนที่ชาวธาตุไฟ กำลังคิดถึงอยู่นะคนที่คุณกำลังนึกถึงหรือมีความสัมพันธ์พูดคุยแอบชอบแอบคุยอยู่เนี่ย เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟในอดีตคะ เขาก็มีเหมือนเขาจะมี เหมือนเขาแบบ โกหกคุณหรือทำอะไรคุณหรือเปล่านะคะเพราะว่าไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเหมือนทำอะไรที่แบบ ไม่ 100% อะเหมือนแอบอะไรสักอย่างอยู่นะเหมือน เม้นมองว่าเขาคนนั้นน่ะมีใคร มีมือที่สามอะไรอยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะ เพราะว่าตัวไพ่เนี้ยมันขึ้นมาแล้วก็ สามดาบขึ้นมาไพ่สามถ้วยขึ้นมาบางครั้งเนี่ย มันเขาอาจจะ เพิ่งจะแบบเจ็บปวดหรืออะไรสักอย่างหรือเพิ่งจะจบกับความสัมพันธ์กับอีกคนนึงมาหรือเปล่านะคะมันเลยทำให้เขาอะ ยังรู้สึกว่าเขายังไม่ ได้อยากจะเดินหน้าต่อมากก็คือเดินนะแต่ยังเดินแบบฝืนๆเดินแบบช้าๆนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่ามัน toxic นะคือไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงแต่ถามว่าเขาอยากจะหยิบยื่น อะไรมาให้คุณไหม เขาอยากจะหยิบยื่น ความชัดเจน หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณนะ เหมือนเขาก็ คอยคิดแหละ แบบอยากให้มันเป็นไปได้ อยากให้มันเป็นในสิ่งที่เขาปรารถนา อย่างสิ่งที่เขาคิดอะอยากให้มันเป็นจริง เพื่อจะหยิบยื่นความมั่นคงตรงนี้ให้กับคุณ แต่เนื่องจากว่าตัวเขาเองอะเพิ่งจะจบกับอะไรมา แล้วก็อาจจะยังรักษาแผลใจของตัวเองอยู่จากความรักอีกฟากหนึ่งนะคะ มือที่3 มันก็เลยทำให้ตอนนี้ มันค่อนข้างที่จะแบบ ต้องอดทนนิดนึงอะเพื่อจะผ่านตรงนี้ไปได้นะคะสำหรับเขา โอเค งั้นเป็นขอดูค่ะว่าในเดือนกรกฎาคม นะ ความสัมพันธ์ของคนที่ชาวธาตุไฟกำลังคิดถึงกำลังนึกถึงแอบชอบแอบคุยอยู่เนี่ยในเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูนิดนึงค่ะ2ดาบ 7ดาบ Page of Cups แล้วใต้ไพ่ก็จะเป็นไพ่5ไม้เท้านะคะ ก็ยังมีความสับสนวุ่นวายยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี และเบนก็มองว่าทั้งตัวคุณและตัวเขาอะตัวคุณหรือตัวเขาอะก็กำลังคิดอยู่หาทางอยู่ว่าคุณจะไปทางไหนดีนะ คุณจะไปทางไหนดี เขาจะเลือกทางไหนดี แล้วในตรงนี้เบนมองว่าไม่รู้ว่าคุณหรือเขาอะหรืออาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะ ก็คือเหมือนยังมีตัวเลือกยังจะมี option หรืออาจจะมีคนอื่นที่คุยอยู่ที่ไม่ใช่มีแค่คุณคนเดียวนะ แต่ความรักเนี่ย มันมีความรักให้อะมีการหยิบยื่นความรักมาให้ แต่เพียงแค่ว่าณตอนนี้ ตัวเขาเองก็อาจจะเพิ่งจบจากอะไรมานะคะ แล้วก็ยังไม่อยากจะตัดสินใจอะไรทั้งนั้น แล้วก็ตัวเลือกที่เขามีอยู่อะเหมือนเขาก็ยังคุยไปเรื่อยๆอยู่ มันก็เลยไม่ชัดเจนนะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบคิดมากไม่รู้จะเอายังไง นะคะโอเค งั้นเบ้นขอไพ่สรุป3ใบค่ะ ให้กับชาวธาตุไฟในเดือนกรกฎาคมนะคะ ขอไพ่สรุปขอคำแนะนำค่ะ ขอคำแนะนำนิดนึงนะคะว่า ความสัมพันธ์ ความรัก ของชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ แล้วก็ธนูขอคำแนะนำค่ะ Knight of Cups 3ดาบ Queen of Wands โอเค เบนมองว่า มันก็จะไปเรื่อยๆ แต่ไปช้าๆนิดนึงค่ะ ความสัมพันธ์ตรงนี้นะ คำแนะนำของไพ่ก็คือว่า เบนมองว่าเหมือนเขาให้คุณน่ะ ให้ รักษาแผลใจก่อน นะเรื่องที่เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยมาความรักเดินทางมาไหมเดินทางมาแต่มันยังมีเรื่องไม่สบายใจอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็อยู่นิ่งๆเฉยๆ ทำงานหรือโฟกัสเรื่องงานหรือทำอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้ตัวคุณเองอ่ะสบายใจก่อนดีกว่าหันมองทางอื่นไม่ต้องมามองความรักนะตอนนี้นะคะเนื่องจากสถานการณ์เนี่ยมันยังไม่มั่นคงพอนะมันยังมีความไม่ชัดเจนพอจากไพ่ตรงนี้นะคะเนี่ยเขาเดินมาแล้วล่ะเขาก็กระดึบกระดึบมาแต่ยังช้าอยู่นะมันยังไม่ได้มีอะไรที่แบบอาจจะรวดเร็วทันใจให้กับคุณนะคะ แต่ก็นี่แหละถือคัพมา มีสิ่งความรู้สึกดีๆให้อยู่นะโอเคค่ะ เบนก็ขอขอบคุณนะวันนี้ก็เป็นสั้นๆเป็นคลิปสั้นๆนะคะไปก่อนเพราะว่าก็เริ่มทำ channel นี้แล้วก็เริ่มการอ่านไพ่นะแต่ถ้าเกิดถูกใจหรือคิดว่ามันเกิดกับคุณจริงแม่นจริงอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันคอมเมนต์นะคะหรือถ้าเกิดมีใครแนะนำมีใครอยากจะแนะนำเรื่องอะไรให้กับ channel ของเบนนะให้เพื่อจะพัฒนาหรืออยากจะให้อ่านเรื่องอะไรดูเรื่องอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ